วันนี้ก็เป็น workshop เนาะที่จะทำให้ทุกคนเข้าสู่ชิบาริหนึ่งศูนย์หนึ่ง
อันนี้คือแบบของผมนะครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อซินค่ะ
ซินอ่าซินคู่กับ PANDA เนาะส่วนนี้น้องคนนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อออสครับ
เป็นแบบกับพี่ตู่นะครับ
โดนมัดจ้า
อ่าพี่ตู่โดนมัด
โดนมัดค่ะ
วันนี้นะคะพลอยเตรียมกิโมโนแล้วก็ซับในกิโมโนมาเผื่อใครที่รู้สึกว่าชุดที่ใส่มาวันนี้ไม่ถนัดก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ
หนูอยากใส่หรือเปล่าคะ
หนูอยากใส่หรือเปล่า
แปลว่าอะไร
เหมือนเสีย
มาแล้วก่อนถามมาถามนี้ด้วยว่าพี่ตู่ไม่ใส่เหรอคะ
เออเหมือนอยากดูคนอื่นมากกว่า
อยากดูค่ะ
อ้าวตายแล้วกลับบ้านไงเนี่ย อ้าวตายแล้ว ช่วยด้วยครับ
อ่าโอเค สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ชิบริ and Look Performance Workshop นะครับ เอครับ ก็วันนี้นะครับผมน็อตแล้วก็ทีมงานของ Contemp Creator ก็จัดขึ้นมานะครับ กับ rigger ที่ชื่อว่าคุณพลอยนะครับ Destroy Angel
สวัสดีค่ะ
ครับ ก็เดี๋ยวจะขออธิบาย session คร่าวๆของวันนี้นะครับ อย่างแรกที่เราจะทำกันเนี่ยก็คือประวัติความเป็นมาของชิบาริเนาะแล้วก็ต่อมาเนี่ยจะเป็นการพูดคุยการสอนเกี่ยวกับเรื่องการเตรียมความพร้อมความปลอดภัยนะครับการสื่อสารกับแบบของเรานะครับแล้วก็อย่างที่สามเนี่ยถึงจะเข้าไปสู่การสอนการมัดชิบารินะครับต่อมาเนี่ยก็คือจะเป็นการพักเบรกก่อนแล้วจะกลับมาดู low performance อีกทีหนึ่งเนาะแล้วก็พวกใบที่ติ๊กๆกันไว้นะครับเดี๋ยวเราจะ เอามาสุ่มคนหนึ่งที่จะได้ลอยตัวในการโดนมัดขึ้นไปหลังจากโชว์ performance ไปแล้วเนาะซึ่งอันนี้ consent นะก็คือตามสมัครใจที่ติ๊กกันไว้คนที่ติ๊กว่าอยากลอยตัวก็จะได้ขึ้นมานะครับแล้วก็เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์พิเศษตอนท้ายด้วยเดี๋ยวฝากติดตามนะครับโอเค
เดี๋ยวเราจะขอให้ผู้ร่วมงานของเราทุกคนแนะนำตัวทีละคนนะคะ แบบชื่ออะไรคร่าวๆก็ได้ค่ะเพื่อเป็นการละลายพฤติกรรมเนาะเดี๋ยวเริ่มจากฝั่งไหนดีคะขออาสาสมัครแล้วกัน อ๋อก็คือยกมือแล้วก็ฝั่งนู้น
ผม
โอเค
ผมนอตครับสวัสดีครับ
เย้
สวัสดีค่ะ PANDA ค่ะ
สวัสดีค่ะตู่ซาวติสค่ะ
สวัสดีครับออสนะครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะเดี๋ยวพลอยขออนุญาตเริ่มจากเรื่องประวัติความเป็นมาโดยคร่าวๆเราจะไม่เข้าประวัติศาสตร์มากเพราะว่าเดี๋ยวทุกคนอาจจะเครียดกันนะคะชิบาริคืออะไรชิบาริคือศาสตร์ของการพันธนาการในการเคลื่อนย้ายหรือจับกุมนักโทษนะคะอย่างเช่นมีตอนยุคสมัยเอโดะจนถึงยุคเมจิอะค่ะเขาไปยึดเมืองหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือมีนักโทษมีโจรเขาก็จะทำการมัดใช้ชิบารินั่นแหละในการเค้นความลับหรือเป็นการลำเลียงนักโทษไปสู่เมืองอื่นๆส่วนคำถามต่อมาคือถ้าชิบาริมาเป็นงานศิลปะได้อย่างไรก็คือพอ สิ้นสุดยุคนั้นนะคะชิบาริถูกพัฒนาออกมาเป็นกีฬาก็คือโฮโจจุสึกีฬาเสร็จแล้วปุ๊บก็จะเริ่มมีเป็นงานศิลปะในภาพวาดเขียนแกะสลักหรือว่าแม้กระทั่งในโรงละครนะคะพวกคาบุกิโจหรืออาจจะเป็นช่วงสงครามโลกที่เริ่มมีแบบฝรั่งเข้ามาแล้วเขามองว่าเนี่ยคือสิ่งที่เอาไปสร้างความบันเทิงได้ก็จะมีเรื่องรสนิยมของเรื่องเพศ บี ดี เอส เอ็ม อะไรอย่างนี้เข้ามาพอผ่านมาปุ๊บตอนนี้เราก็จะกลายเป็นยุค modern และที่ชิบาริสามารถแบบเข้าถึงกับทุกคนได้เหมือนทุกวันนี้ก็มีการประยุกต์นำไปใช้ทางศาสตร์ของการบำบัดใช้ควบคู่กับดนตรีทุกๆแนวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีล่าสุดที่คุณน็อตเพิ่งจัดไปก็จะเป็นชิบาริ drawing เนาะเป็นแบบ nude art แล้วก็มี drawing อะไรเงี้ยตอนนี้ก็ค่อนข้างหลากหลายนะคะจนมาถึงวันนี้ก็เป็น workshop เนาะที่จะทำให้ทุกคนเข้าสู่ชิบาริหนึ่งศูนย์หนึ่งเดี๋ยววันนี้ลายที่พลอยสอนเองก็จะเป็นลายเบื้องต้นเลยค่ะเริ่มแรกทุกคนต้องรู้จักลาย Single Column Single Column นี้คือจะเป็นจุดเริ่มต้นของการมัดชิบาริถ้าทุกคนผ่านตรงนี้ไปได้อะมันก็จะไปสู่กระบวนการต่อไปแล้วเดี๋ยวพลอยจะมาอธิบายให้อีกทีว่าทำไมต้องเป็น Single Column นะคะ โอเควันนี้เราเตรียมเชือกมาให้ทุกคนนะคะเชือกอันนี้จะเป็นเชือก cotton ค่ะซึ่งเป็นเชือกที่ไม่ได้เหมาะกับการมัดชิบาริจริงจังแต่ว่าเหมาะสำหรับใช้งานของผู้เริ่มต้นส่วนเชือกอันนี้จะเป็น jute rope แต่ว่าคือจะเป็นสายพันธุ์คล้ายๆเหมือนเชือกปอเชือกป่านเชือกมะนิลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นสายพันธุ์พิเศษที่ตัว texture อะค่ะขนมันจะน้อยกว่าแต่ว่าก่อนที่เราจะมาใช้อะค่ะเราจะมีการ treatment เชือกก็คือแล้วแต่เทคนิคส่วนบุคคลนะคะแต่ว่าที่ขาดไม่ได้เลยคือการเผาเชือกเราต้องเผาเพื่อกำจัดขนแบบส่วนเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มันจะทิ่มตำเราได้ส่วนบางคนก็อาจจะชอบ texture ที่หยาบเขาก็จะไม่ treat เยอะแค่เผาทำความสะอาดแล้วก็ ฟันเชือกให้มันแบบแน่นขึ้นนะคะเพราะว่าถ้าเชือกไม่แน่นอ่ะมันจะแตกแบบนี้ แต่นี้คือน้องแก่แล้วค่ะเพราะว่าน้องโดนใช้งานมายาวนานโอเคต่อไปนะคะจะเป็น part ของการ how to เริ่มต้นที่จะพูดคุยกับคู่ของคุณยังไงเริ่มเลยนะคะเราก็ต้องบอกทุกอย่างค่ะมันเป็นเรื่องของ consent เรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจค่ะทุกอย่างจะมีข้อตกลงว่าใครชอบอะไรใครไม่ชอบอะไรทำอะไรได้บ้างอย่างเช่นอะสมมุติเรารู้สึกถูกใจคนนี้มากเลยเราเจอเขาเราก็ต้องเริ่มจากทำความรู้จักทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นยกตัวอย่างอันนี้แบบ role play นะคะเธอเคยมาชิบาริมาก่อนไหมคะ
ไม่เคย
อ่า งั้นดีเลยค่ะเธออยากลองไหมคะอะไรประมาณนี้แล้วก็คุยแบบน่ารักน่ารักนะเราไม่ต้องแบบเข้าหาด้วยการคุกคามว่าแบบว่า เออ เราแบบชอบอะไรที่มันแฟนตาซีมากเลยอ่ะ เธอพอจะชอบทำอะไรแบบเดียวกับเราไหม คืออันเนี้ยมันจะดูน่ากลัว ทำให้เขารู้จักก่อนว่าชิบาริคืออะไร แล้วก็อาจจะพาไปดูงานหรืออะไรเงี้ย เพื่อให้เขาเข้าใจว่าโอเคมันไม่ได้อันตรายหรือไม่ได้แบบดูรุนแรงขนาดนั้นนะ ชิบาริเป็นทางนิ่มนวลก็ได้ โอเค ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราเข้า part เรื่องสอนมัดเลยเนาะ โอเค ใครต้องการนางแบบยืนขึ้นค่ะ รบกวนยืนขึ้นนะคะ โอเค โอเค แล้วก็เดี๋ยวเลือกกันได้เลยนะคะว่าใครอยากอยู่กับใคร
อันนี้คือแบบของผมนะครับ ชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่อชิปค่ะ
ชิปอ่าครับชื่ออะไรครับ
ชื่อซินค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อซินค่ะ
ซินอ่าซินคู่กับ PANDA เนาะส่วนนี้น้องคนนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อออสครับ
<laughs> แบบกับพี่ตู่นะครับ
โดนมัดจ้า
อ่าพี่ตู่โดนมัด
โดนมัด
เอาเรื่อง ใครใครต้องการเอ่อมีกิโมโนนะครับเผื่อบางคนเสื้อมันลำบากอะไรเงี้ยก็มีกิโมโนให้
เดี๋ยวขออัญเชิญชุดกิโมโนมาโชว์ตัวหน่อยค่ะ
support
เย้ปรบมือให้ชุดด้วย วันนี้นะคะพลอยเตรียมกิโมโนแล้วก็ซับในกิโมโนมาเผื่อใครที่รู้สึกว่าชุดที่ใส่มาวันนี้ไม่ถนัดหรืออยากเข้าถึงความเป็นญี่ปุ่น ก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้น้องอเล็กซ์โชว์นะคะว่าเรามีลายไหนบ้าง เราจะมีตัวนี้ใคร ซี เอฟ กดหนึ่งนะคะ โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวใช้คำว่าอะไรนะ
พี่ให้โอกาสหนูเรื่องหนูอยากใส่หรือเปล่าคะ
หนูอยากใส่หรือเปล่า
แปลว่าอะไร
เหมือนเสีย
มาเราก่อนถามมาถามนี้ด้วยว่า พี่ตู่ไม่ใส่เหรอคะ
เออ เหมือนอยากดูคนอื่นมากกว่า
อยากดูค่ะ
ขอโทษนะหนู sexual ฮาราจูกุ
พลอยพลอยสีแดงทางนี้ตู่ซาวติสต้องการจะใส่
โอ้โหเราพูดชื่อทางว่า
ซี เอฟ ไหมคะ ซี เอฟ ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
อันนี้เป็นที่ผูกเอวนะ
ขอบคุณครับ
โอเค เดี๋ยวเริ่มจากลายแรกที่จะสอนวันนี้นะคะ ก็จะเป็น Single Column ค่ะ Single Column ก็คือลายของจุดเริ่มต้นในการจะมัดลายอื่นๆต่อๆไปนะคะทำไมเราถึงใช้ Single Column เพราะว่าจะเป็นน็อตที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้ง่ายสำหรับการแกะเมื่อมีเหตุฉุกเฉิน หรือก็จะมีความเชื่อของทางญี่ปุ่น อาจจะเป็นน็อตแห่งความโชคดี จะมีเทคนิคการมัดไปทางนี้เพื่อให้เกิดสรีระรูปคล้ายๆใบ clover เพื่อเป็นการนำโชคอะไรอย่างนี้ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นนะคะ การมัด single column ของแต่ละคนอาจจะตัวน็อตอาจจะแตกต่างกันไปได้นิดหน่อยตามความถนัด เพราะว่าการใช้ลายที่เราถนัดจะนำไปสู่ความปลอดภัยที่มากกว่า ถ้าเราใช้ลายที่ไม่ถนัดก็อาจจะทำให้เกิดเหตุที่ไม่ปลอดภัยได้ แต่ละคนก็เลยจะมีการประยุกต์เพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานของตัวเอง แต่วันนี้เดี๋ยวจะมาสอนในรูปแบบที่พลอยใช้มักจะใช้เป็นประจำนะคะ โอเค เริ่มจากทุกคนแกะเชือกมาค่ะ ให้ทุกคนอ่ะเอามือล็อกเชือกอันนี้ไว้ให้มั่นเลย ใช้มือข้างที่ถนัดล็อกไว้ ให้ปลายเสมอกันนะคะ แล้วเราก็ทำการลูดเชือก ลูดให้เกิดความยืดหยุ่น เพราะว่ามันจะเป็นเหมือนการ stretch แบบให้เชือกเราไม่หงิกหงิกงองอ เหมาะกับการใช้งาน เพราะว่าถ้าเชือกเรางอค่ะ เวลาเราดึงไปอย่างเงี้ย เชือกเราจะเกิดการแบบพันกันหรือมัดปมกันเอง เราก็จะลูดแต่งเชือกไป จะเริ่มจากการมัดที่ข้อมือก่อน ทุกคนจะได้เห็นชัดๆ หรือใครถนัดเป็นข้อเท้าก็ได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวจะทำให้ดูก่อนนะคะ ข้อศอกจะชิดกันอย่างนี้นะคะ เริ่มแรกเราก็จะพัน พันไป หนึ่ง และสอง แล้วก็ล็อกไว้ ใช้นิ้วสองนิ้วของเราสอดเข้าไปอะค่ะ เพื่อให้ได้พื้นที่ระยะที่เหมาะสมไม่แน่นเกินไปไม่หลวมเกินไป มันจะอยู่ที่ประมาณสองนิ้วสอด เราก็จะได้เชือกทั้งหมดสามคู่ หนึ่ง สอง และสาม โอเค พออย่างนี้เสร็จปุ๊บ เราใช้เชือกที่สั้นนะคะ รวบทั้งหมด รวบทุกเส้นเลย รวบเหมือนรวบธรรมดาเลย พันกลับออกมา ก็จะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ด้านยาวค่ะ ในการม้วนทับ จะเป็นการทวิสต์ให้เชือกปลายเชือกอยู่ด้านบน แล้วเราก็เอาน้องคนสั้นๆเนี่ยใส่เข้ามาในรู ใช่ อันนี้ทำให้ดูก่อนนะคะ ใส่เข้ามาในรูแล้วเราก็ดึง ดึงตามวิถีเชือก ถ้าเชือกชี้ขึ้นเราก็ดึงขึ้น ถ้าเชือกไหนชี้ลงเราก็ดึงลง เราจะไม่ดึงแบบฝืนธรรมชาตินะคะ เราก็จะได้นี่แหละ single column ง่ายไหมคะทุกคน โอเค
นะพันมาข้างหน้าโอเคพี่นุ่นพันสั้น
ช่วยด้วย
พันสั้นให้ทำไง
แล้วเราก็จะใช้ด้านยาวค่ะ
มาข้างหน้าอย่างนี้
มาแป๊บเดียวหนูก็เป็นรอยแล้วว่าหนูไหวใช่ไหมลูก
ม้วน
มันไม่เจ็บ
ได้ไหมอย่างนี้
มันไม่เจ็บนะ
ทับ จะเป็นการทวิสต์ให้เชือกปลายเชือกอยู่ด้านบน
มัดได้เลยอะ เฮีย
ปลายเชือกจะเข้า
นั่นไปไหมคะ ไม่นะ
อ้าวอ้าวไหนซิงเกิลทำไง
ครับโชว์ผลงานเหรอครับ
อุ้ยเล็บสวยนะคะ
แล้วคือแต่ละคนดูเหมือนจะมี
โอเค แถวนี้เก่ง เป็นไงบ้างคะ
ไอ้ single column
โอเคสวยงามค่ะ
สนุกไหมครับ
เดี๋ยวรอนะคะ
เมื่อยเหรออ่ะพี่ต้นก้าวเลยครับ
ทุกๆการมัดเราจะใช้นิ้วสอดไว้เพื่อเช็คความแน่น ความแน่นที่มันฟิตพอดีนิ้วเราอย่างเงี้ย ก็คือจะเหมาะสมกับการมัดคนและมันจะไม่แน่นไปหรือหลวมไปค่ะ แต่ว่าถ้าเราแบบ advance แล้วเราอยากจะแน่นมากๆ จนทรมานมากๆเลยก็ได้นะ ทางด้านซ้าย ตอนกลับมาแล้วก็จะวนไปทางขวา แล้วก็เข้าที่แกนกลางได้ไหมคะ โอเค ทุกคนประจำที่แล้วนะคะ ต่อไปนี้จะสอนเรื่องของการ sensual นะคะ วันนี้รูปแบบการมัดที่เราจะสอน เราจะสอนจะเรียกว่าสไตล์ไอบุนาวะนะคะ ไอบุนาวะก็คือการมัดสาย sensual ค่ะ แต่เราจะใช้แบบรูปรสกลิ่นเสียงในการปลอบประโลมหรือเล่นกับความรู้สึกของเขา เราจะมีความเจ็บปวดก็ได้หรือไม่มีก็ได้ แต่ว่าหลักๆ คือจะเป็นแบบ sensual การสัมผัส การสัมผัสร่างกาย เราก็สามารถใช้มือสัมผัสได้เนาะ ใช้มือใช้มือจับได้ ขออนุญาตตัวนางแบบก่อน ขอ consent ว่า เราสามารถจับส่วนไหนของเขาได้บ้าง เช็คกันให้เรียบร้อยนะคะ ว่าจับอะไรได้ไม่ได้บ้าง อ่ะ อย่างเช่นอ่ะเราอาจจะแบบถ้าใครชอบแบบหวานๆโรแมนติกเราก็อาจจะเริ่มจากลูบหัว ให้เขาผ่อนคลายก่อน นวดคลึงได้หมดเลยค่ะ
เราต้องแพนกล้องนะ มาสองที่ก็อย่างนี้เลย
มันก็ฝั่งนี้อะไรอย่างงี้ เราได้เวลาแล้วได้โอกาส
ต้องถูกต้องนี่แหละนี่แหละ
นวดคลึงได้หมดเลย
อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดีเลย
การพูดบางคนอาจจะชอบแบบว่า
อันนี้เป็น
อันนี้อันนี้ไปทางนวดแล้ว
แล้วก็สัมผัสที่สองนะคะ การพูดน้ำเสียงการพูด บางคนอาจจะชอบแบบว่ากระซิบเบาๆ คุยกันเบาๆ อยู่นี่ <laughs> ให้เขาพูดก่อน โอเค เราอาจจะพูดเบาๆว่าแบบว่าสัมผัสตรงไหนได้บ้าง อาจจะแบบกระซิบอะไรอย่างงี้ข้างๆหู หรือบางคนอาจจะชอบ hardcore ก็บอกว่าจับตรงไหนได้บ้าง เออ อันนี้อาจจะเป็นแบบ role play อันนี้เลือกใช้ได้เลย แล้วสัมผัสที่สามนะคะ เราสามารถใช้การเป่าลมได้ แต่อันนี้เราต้องเช็คกลิ่นปากเรานิดนึงนะ เป่าลมตามจุดบริเวณที่เรารู้สึกว่าเขา sensitive ที่สุด โอเค ต่อไปเราสามารถใช้เชือกหรือ อุปกรณ์รอบตัวได้หมดเลย อาจจะเป็นการ ลูดเส้นเชือกผ่านตามร่างกายนะคะ แบบนี้ แต่เราต้องระวังนะคะ เวลาเราดึงเชือกอะถ้าเชือกมันพันกันอะมันอาจจะแบบ ไปรัดคอเขาอะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบ shot feel เราต้องแบบกางเชือกมาแบบเตรียมเชือกให้แบบดีๆก่อน อ่ะเราก็จะอย่างงี้เราก็จะลูดเลย ส่วนลีลาความเร้าใจก็ขึ้นอยู่กับคนลูดนะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนลองทำนะคะ ใช้เทคนิคที่พลอยแนะนำอย่างเงี้ย คุยกับคู่ของเราว่าต้องการแบบไหนแล้วเราก็ลองลองดูนะคะ ลองดู โอเค เริ่มเลย
คุณเอาคืนเราเราไม่ทำอะไรเลย
นี่คือสลับกันแล้วเหรอ
เขาอยากเอาคืนเนี่ย
โดนมารู้สึกไงครับ
รู้สึกดีครับชอบอยู่แล้ว โชคดีด้วยนะครับ
อ้าวตายแล้วกลับบ้านไงเนี่ย
เราก็ไป
อ้าวตายแล้ว อ่าช่วยด้วยครับ
รู้สึกไงพี่พอโดนมัด
อ่าฮะ รู้รู้สึกเหมือนโดนเรียกค่าไถ่อยู่ ดีครับสนุกดีประสบการณ์ใหม่
สาววัยสมองไหลอยู่ตอนนี้ ฟินค่ะ ตอนนี้ฉันนั่งอยู่ท่ามกลางอะไรก็ไม่แต่มีความสุขมาก
ตาจะปิดนะแต่ยิ้มได้
ตอนสองชั่วโมงก็สู้อ่ะวันนี้ ขอบคุณคลาสนี้ที่เกิดขึ้นค่ะ
แต่แถวตรงนี้มีความสุขจำนวนมากค่ะ
ในหัวแล่นนิยายเป็นหลายเรื่องเลยตอนนี้
โอเคก็ตอนนี้จบการสอนนะครับต่อไปจะเป็นการลบ performance นะครับ
ไม่เอาออกเลย อันนี้เราจะไม่ให้พูด เราจะเอาไว้อย่างนี้นะคะทุกคน
กิจกรรมต่อไปนะครับยังไม่จบนะครับกิจกรรมต่อไปคืออย่างที่บอกว่าจะมีคนหนึ่งที่โดนสุ่มจากกองที่บอกว่าอยากจะขึ้นลอยตัวเนาะก็แต่ละหัวใบเนี่ยจะมีเบอร์ของตัวเองนะครับก็เดี๋ยวมาสุ่มกันเลยนะครับ ปึ้งเบอร์หกครับเบอร์หกนั่นก็คือ สอง สาม สี่ ห้า เบอร์หกนะครับ คุณแซคครับ โอเคโอเค วันนี้คุ้มสุดแล้วคุณแซกนะคุ้มสุดโอเค เซอร์ไพรส์พิเศษนะครับก็คือ มีผู้ชมทางบ้านคนหนึ่งเนี่ยเขาบอกมาว่า เขาบอกมาว่าเอ้ยมีแบบให้พี่ PANDA มัดไหมคะอย่างนี้เนาะเออก็เลยไปถาม PANDA แล้ว PANDA บอกว่าได้สะดวกเนาะก็เลยเดี๋ยวจะให้แบบให้ให้ยกมือแล้วให้ PANDA เลือกแล้วกันคนหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวพร้อมกันไปเลย